สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โซเชียลแห่เสียดาย หลังเห็นโฉมหน้าเจ้าสาว โซเชียลแห่เสียดาย เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์ภาพคู่บ่าวสาว ซึ่งโซเชียลเห็นโฉมหน้าเจ้าบ่าว ต่างบอกว่าเสียดายเจ้าบ่าวทำไมไม่ทาแป้งหวีผม ให้เจ้าบ่าวดีๆหน่อย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวสวยมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ได้มีโซเชียลกลุ่มหนึ่งแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ถ้าทาแป้งหรือแต่งหน้าให้เจ้าบ่าวไป อาจจะทำให้หน้าลอยได้ จากประสบการณ์ส่วนตัว บางคนบอกว่าแบบนี้ก็หล่อเท่ไปอีกแบบนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ